สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังอยู่กับ cyclone นะครับเหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วเลยนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เราจะมาดูรถที่ทาง cyclone ขายกันดีกว่านะครับและนี่คือรุ่นล่าสุดของทาง cyclone เลยนะครับชื่อของมันก็คือ cyclone rt1 นะครับสกูตเตอร์พรีเมียมพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่งลูกสูบตอนแรกๆเนี่ยผมไม่คิดว่ามันจะดูหรูหราพรีเมียมขนาดนี้นะจากที่ดูในวิดีโอ ที วี ซี นะครับแต่ว่าพอมาเจอตัวจริงแล้วเอ้ยใช้ได้อยู่เด้อนะเป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งนะครับฟังก์ชันครบๆนะครับหน้าปัดเรือนไมล์ Full Digital นะครับผม ที เอฟ ที ด้วยนะแล้วก็เรื่องของ สวิตช์กุญแจนะครับก็เป็นกุญแจ keyless นะครับผมกุญแจเตาแก๊สนะเออก็ให้มาหรูหราดีนะครับถังน้ำมันวางด้านหน้าอย่างนี้เลยนะครับ หลายๆอย่างให้มาดูดีครับอยากให้ลองมาเห็นตัวจริงเหมือนกันนะคือถ้าเทียบกับหลายๆค่ายที่ผมเคยลองจับมานะครับผมคิดว่าเป็นแบรนด์จีนที่ดูดีกว่าที่คิดนะครับ อ่าให้เทียบกับลี่ฟานก็ได้ก่อนหน้านี้ลี่ฟานเคยเปิดตัวในไทยนะครับแบบเอามาโชว์อะไอ้ลี่ฟานที่คล้ายๆ adv หนึ่งห้าศูนย์ ของ Honda ไอ้คันนั้นน่ะผมเคยลองจับดูแล้วมันก๊อกแก๊กกว่านี้เยอะเลยนะครับคันนี้นี่คือแบบงานประกอบค่อนข้างดีนะแล้วก็วัสดุก็ดูดีสมราคาเลยครับแต่ว่าด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงแหละอันนี้เข้าใจได้นะเพราะราคาตัวรถเนี่ยเขาเปิดมาที่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ คือถ้าเทียบกับหลายๆค่ายเนี่ยเอาจริงๆแล้วก็บอกเลยนะว่ามันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับอ่า ชุดข้างนะครับแล้วก็พวกกรองอากาศอะไรอย่างงี้ก็แบบไม่ได้ดีนะทรงสวยนะครับเข้ากับตัวรถดี คือตอนแรกๆผมคิดว่ามันจะคล้ายๆกับ จี พี เอ็กซ์ Drone นะครับแต่ว่าพอมาดูหน้าตาจริงๆแล้วไม่เหมือนนะ คือมองแวบแรกเนี่ยเหมือนนะดูสเปค เออสเปคก็ดูดีครับผมว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจของช่วงปีนี้นะแต่ว่ามันออกจะนอกกระแสไปหน่อยครับถ้าเทียบจริงๆแล้วด้วยแบรนด์เนี่ยมันใหม่ไปนิดนึงเนาะแล้วก็ราคาที่ตั้งมามันสูงกว่าพวกหลายๆค่ายที่เราได้สัมผัสกันเนาะราคาแบบใกล้กับ yamaha ใกล้กับ Honda อะไรอย่างเงี้ยผมเลยมองว่าอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะครับ เออหน้าตาสวยครับวัสดุโอเคนะเนี่ยไม่ได้ หลวมไม่ได้ก๊อกแก๊กอะไรขนาดนั้นครับ แน่นดีครับทุกอย่าง จับจับดูไม่มีโยกไม่มีอะไรเลยนะ คือปกติถ้าเป็นรถจีนเนี่ยมันจะมีแบบ defect เยอะแต่คันนี้เนี่ยผมว่าจับแล้วดูสมราคาครับ ชอบเลยแต่ว่าไม่ชอบราคาอย่างเดียวนะ <laughs> สูงไปนิดนึงจริงๆคือถ้าตั้งมาสัก เจ็ดหมื่น กลางๆอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันยังพอเป็นไปได้บ้างครับ อันนี้เกือบ เก้าหมื่น อ่ะเออ นะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าของเขาดูดีจริงๆครับ จับจับดูชอบเลย วัสดุเขาดูดีใช้ได้อยู่นะ มาเดี๋ยวมาลองดู ตรงนี้ดีกว่า อืม เป็นไง ก็ดูดีนะ ดิสหลังนะครับ โช้คหลังคู่นะครับ มีหม้อน้ำนะ มี เอ บี เอส ด้วยนะ หน้าตาก็หล่อๆแบบนี้ครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับ หรือว่าอยากจะลองสัมผัสเนี่ย Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ครับ รอคุณอยู่นะ ลองมาจับๆดูได้ครับ สำหรับ rt1 นะครับ ส่วน rt2 นะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาไปดูต่อจากนี้เลยแล้วกันนะ และนี่คือ rt2 ครับ Big Scooter พิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี หนึ่ง ลูกสูบจากค่าย cyclone ครับผม จะเรียกว่าเป็นรุ่นพี่ของ Cyclone rt1 สักครู่นี้ก็เป็นได้นะครับ แต่เจ้า rt2 เนี่ยจะเป็นสไตล์ adventure นิดนึงนะครับ เออ ดูยกสูงดูอะไรแบบด้านหน้าดูคล้ายๆกับพวก adv350 นะครับ เป็นสไตล์เดียวแบบนั้นแหละ เอ่อ หน้าปัดเรือนไมล์เป็น ที เอฟ ที นะครับ สวิตช์กุญแจเป็น keyless นะครับผม เป็นเตาแก๊สเนาะ สัมผัสดูดีครับ แน่นๆนะ อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะ น่าจะเปิดได้นะ เปิดได้ปะวะ อ้าว แป๊บนึงนะครับ ได้นี่ เออ นี่ไง เอ่อ น่าจะเป็นช่องชาร์จมือถือเนาะ เออ ดูดีครับ แต่มันกดยากไปนิดนึงอ่ะ มันต้องออกแรงอ่ะ เนี่ย ผมต้องกดสุดมือเลยอ่ะ อีกข้างนึงก็มีเว้ย เปิดได้ปะ อ่ะ อ่ะ สนละ โห กดยากอ่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลองไปเปิดดู มา ดูดิ มันคืออะไรอ่ะ อืม โอ้โห อย่างแน่นนะครับ <laughs> จะแน่นไปไหนเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะ อันนี้ไม่รู้นะครับ <laughs> เออ ไม่ศึกษาข้อมูลก่อนเลยนะ ต้องมีคอมเมนต์แบบนี้แน่ๆเลย คือถ่ายแบบเรียวจัดเลยครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะเอามาโชว์ที่งานด้วยนะ อันนี้ช่องเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ วัสดุก็ ก็ประมาณนึงอ่ะ เออ ก็ไม่ได้ว้าว แต่ก็ไม่แย่ครับ อืม คือโดยภาพรวมนะ ผมว่าไม่ ไม่ขี้เหร่นะ ถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เจ้า rt2 หน้าตาตัวรถก็สวยงามนะ ผมคิดว่าสำหรับคนที่ชอบอะไรนอกกระแสเนี่ย มันน่าจะใช้ได้อยู่ครับ ไฟหลังก็สวย ไฟหลังคือแบบโดดเด่นนะ เออ ผมชอบไฟหลังมากเลย นะ ดูดิ ดูดีนะครับ อันนี้เป็นครอบท่อนะ เป็นพลาสติกนะครับ วัสดุ แต่ก็แน่นดีนะ ดิสเบรกหลังนะครับ โอ้โห ตัวปั๊มเบรกสีสวยงามมากนะครับ โช้คหลังคู่ ถ้าไม่พอใจก็น่าจะต้องหาของแต่งใส่นะ เอ่อ นี่ตัวเครื่องด้านในนะครับ ก็นั่นแหละ โดยภาพรวมแล้วผมมองว่าเป็นหนึ่งในรุ่นนอกกระแสที่น่าสนใจเหมือนกันนะนะ แต่ด้วยราคาที่อาจจะสูงไปนิดนึงสำหรับสายตาคนไทยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อย มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น นั่นแหละ เอาเป็นว่าถ้าอยากสัมผัสเนี่ยก็ลองมาที่งานนะครับ มาจับจับดูได้นะ อาจจะว้าวกว่าที่คุณเห็นก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ว้าวเหมือนกันนะ ผมรู้สึกว่าวัสดุเขาดีกว่าที่ผมเคยจับมาในหลายๆรุ่นสำหรับรถค่ายจีนนะครับ เดี๋ยวลองดูรอบๆอีกสักทีหนึ่งนะ โดยส่วนตัวผมนะครับ ทั้งคันเนี่ยผมชอบไฟท้ายที่สุดนะ มันให้อารมณ์ที่ดูเหมือนพวกโคมแต่งอะครับ เนี่ยคันข้างๆก็ใช่นะ นี่คันนี้ เหมือนกันนะครับ อันนี้ติดแหลกท้ายนะ เนี่ยมันจะเป็นโคมใสๆ แต่ก็ดูเหมือนสีแบบควันๆหน่อยนะครับ สวยดีนะ คันนี้มีลวดลายด้วยนะ แต่ว่าถ้าให้เลือกซื้อนะ ผมซื้อตัวที่แบบเรียบๆ น่าจะเท่กว่านะครับ ดูไปดูมาหน้ามันเหมือนช้างเหมือนกันนะ เออ มีงวงมีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผมซื้อมาใช้ผมคงเรียกว่าน้องช้าง <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Cyclone rt2 นะครับ เป็นรถที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ในช่วงปีนี้นะ แล้วก็ปีหน้านะครับ กับหลายๆอย่างที่ให้มาเวอร์วังอลังการนะครับ แต่ว่าติดที่เป็นแบรนด์จีนนั่นแหละ หลายๆคนเลยอาจจะแบบไม่ค่อยสนใจนะครับ แถมราคาเองก็เกือบจะไปชนกับ Big Scooter จับจับค่ายเจ้าตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะ เพราะว่าขานั้นเนี่ยเขาก็เกือบ สองแสน กันอยู่นะครับ ก็คงต้องมาดูเรื่องของตารางผ่อนกันอีกทีนะครับ ว่าจะผ่อนแพงเกินห้ามใจหรือเปล่านะ แต่ในปัจจุบันเองทาง cyclone ก็ทำตลาดจริงจังในบ้านเรานะครับ เริ่มมีการเปิด dealer เริ่มมีการเปิดศูนย์บริการมากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับผู้ใช้งานตัวรถ cyclone